ช่วง Overview สนับสนุนโดย ชีวิตที่ดีมาจากจุดเริ่มต้นที่ดี for good morning เอส ซี Asset
การส่งออกของไทยในไตรมาสที่ สอง ของปีนี้ยังคงน่าเป็นห่วงต่อเนื่องจากไตรมาสที่ หนึ่ง ที่ติดลบไปกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้สภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทย ประเมินว่าเศรษฐกิจโลกตอนนี้แย่ลง ทั้งจีน ญี่ปุ่น ยุโรปยังมีปัญหาและยังเผชิญภัยก่อการร้าย ขณะที่ตลาด ซี แอล เอ็ม วี หรือกัมพูชา ลาว เมียนมา เวียดนาม ซึ่งเป็นตลาดความหวังของการส่งออกที่ควรจะขยายตัว แต่ปรากฏว่าการส่งออกของไทยไปยังกลุ่มนี้ยังคงติดลบนะครับ สภาผู้ส่งสินค้าทางเรือจึงมีการเตรียมปรับคาดการณ์การส่งออกตลอดปี ห้าเก้า นี้ใหม่นะครับ โดยบอกว่าจะขยายตัวเป็นเพียงแค่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นจากเดิมที่เคยคาดไว้ว่าการส่งออกปีนี้จะเติบโต ศูนย์ถึงสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นผลมาจาก ห้า ปัจจัยเหล่านี้นะครับ ปัจจัยแรกก็คือเศรษฐกิจโลกที่ยังไม่ฟื้นตัวและมีแนวโน้มแย่ลง เพราะว่าหลายประเทศอยู่ในช่วงของการปฏิรูปประเทศ สอง ก็คือสงครามค่าเงินที่หลายประเทศนั้นแข่งกันลดค่าเงินกระทบต่อการค้าระหว่างประเทศ สาม ก็คือโลกนั้นอยู่ระหว่างการปรับตัวสู่เทคโนโลยีใหม่ทำให้การลงทุนเพื่อการค้าชะลอตัว นอกจากนี้นะครับปัญหาที่สี่คือภัยแล้งภัยพิบัติต่างๆ และ ห้า ก็คือการก่อการร้ายที่คาดจะมีอีก ความเห็นดังกล่าวนั้นสอดคล้องกับคณะกรรมการร่วมเอกชน สาม สถาบันหรือว่ากกรที่มีการปรับลดการคาดการณ์ส่งออกในปีนี้ลงเหลือเพียงแค่ ศูนย์ถึงสองเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่คาดว่าในปีนี้ส่งออกจะเติบโต สองเปอร์เซ็นต์ แต่ทางกกรยังคงมีความหวังนะครับว่ามาตรการกระตุ้นต่างๆของภาครัฐที่จะทยอยออกมาจะเห็นผลทั้งการเร่งเบิกจ่ายงบประมาณ การเดินหน้าโครงการขนาดใหญ่แต่ว่าพบว่าในปัจจุบันครับผู้ประกอบการยังคงใช้อัตรากำลังการผลิตอยู่ในระดับเพียงแค่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่ายังต่ำเกินไป จึงอยากเห็นให้เพิ่มกำลังการผลิตให้มากขึ้นอยู่ระดับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้จะทำให้ต้นทุนการผลิตถูกลง และนำส่วนที่ต้นทุนลดลงไปลดราคาสินค้าให้กับผู้ผู้บริโภค ซึ่งถือว่าเป็นการช่วยสร้างตลาดให้เพิ่มมากขึ้นเพราะว่าหากผู้ประกอบการไม่ลงทุนเพิ่มกำลังการผลิตในยามที่ต้นทุนถูก แล้วก็ภาครัฐเองช่วงนี้ก็ให้ส่งเสริมมาตรการสิทธิประโยชน์ต่างๆ ถ้าไม่ฉวยโอกาสนี้นะครับ ต่อไปก็จะไม่สามารถแข่งขันได้นะครับ แต่ว่าที่แน่นอนว่าจะมีการลงทุนเพิ่มอย่างมากก็คือธุรกิจโทรคมนาคมครับ เพราะว่าศูนย์วิจัยกสิกรไทยคาดว่าในปีนี้จะมีผู้ใช้อินเทอร์เน็ตผ่านโครงข่ายมือถือ สามจี และ สี่จี สูงถึง สามสิบแปดจุดสี่ ถึง สามสิบเก้าจุดเจ็ด ล้านคน หรือคิดเป็นอัตราการเข้าถึงถึง หกสิบจุดสี่ ถึง หกสิบสองจุดหก จากประชากรทั่วประเทศ และส่งผลให้ผู้ประกอบการในปีนี้เติบโตนับขยายตัว ยี่สิบจุดหก ถึง ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อน หรือที่เป็นมูลค่ารวมกันทั้งสิ้นกว่า หนึ่งแส สามหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสอง ถึง หนึ่งแสนสามหมื่นสามพัน กว่าล้านบาททีเดียวศูนย์วิจัยกสิกรไทยมีการประเมินด้วยนะครับว่า สาม ปีจากนี้ไปผู้ประกอบการจะมีการลงทุนโครงข่ายเพิ่มให้เพียงพอต่อความต้องการใช้งานโทรศัพท์ในพื้นที่ที่มีการใช้งานหนาแน่นและการลงทุนอัปเกรดอุปกรณ์รับสัญญาณเพื่อรองรับการให้บริการ สี่จี จากโครงข่าย สามจี เดิมรวมทั้งหมดถึงถึงสิ้นนะครับ สองแสนสามหมื่น ล้านบาททีเดียวแต่ว่าเฉพาะปีนี้นะครับจะมีการลงทุนทั้งสิ้นถึง หนึ่งแสนล้านบาทซึ่งถือว่าเป็นเม็ดเงินถึง สี่สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าการลงทุนทั้งหมดเพราะถือว่าเป็นช่วงปีแรกของการเปลี่ยนผ่านสู่เทคโนโลยี สี่จี ผู้ประกอบการแต่ละรายต้องการแย่งชิงความเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีอีกทั้งยังต้องการสร้างความเชื่อมั่นในการให้บริการข้อมูลข่าวสารแก่ผู้บริโภคให้มากที่สุดเพื่อสร้างโอกาสในการช่วงชิงส่วนแบ่งตลาดจากคู่แข่งในอนาคตนะครับ ขณะที่อีกลู่ทางหนึ่งในการทำธุรกิจของคนไทยที่ต้องให้ความสำคัญนั่นก็คือภาคบริการเพราะว่าประเทศที่พัฒนาแล้วตัวจักรสำคัญของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจล้วนมาจากภาคบริการที่ทำให้ จี ดี พี ของประเทศเหล่านั้นเติบโตนะครับล่าสุดนั้นนะครับทางกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศพบว่าธุรกิจบริการทางเลือกใหม่ของคนไทยที่เป็นธุรกิจบริการที่มีศักยภาพและมีแนวโน้มขยายตัวก็คือหนึ่งนะครับธุรกิจบริการเกี่ยวกับผู้สูงอายุครับเพราะว่าไทยนั้นกำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยจึงควรมีการพัฒนาธุรกิจบริการที่เกี่ยวเนื่องกับผู้สูงอายุเพื่อเจาะตลาดกลุ่มผู้สูงอายุที่มีกำลังซื้อไม่ว่าจะเป็นที่อยู่อาศัยบ้านคอนโดมิเนียมที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับผู้สูงอายุแล้วก็บริการที่เกี่ยวเนื่องกับสุขภาพการออกกำลังกายของผู้สูงอายุเป็นต้นนะครับสองก็คือธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับสุขภาพความงามเนื่องจากปัจจุบันผู้คนทั่วโลกนั้นให้ความสำคัญกับสุขภาพมากขึ้นเห็นได้จากยอดขายสินค้าเกี่ยวกับสุขภาพความงามสปาอาหารเพื่อสุขภาพที่ตอนนี้นะครับมีอัตราการเติบโตสูงขึ้นอย่างมากและสามก็คือธุรกิจการท่องเที่ยวเพื่อสุขภาพที่กำลังมาแรงไทยนั้นต้องอาศัยความได้เปรียบด้านบริการทางการแพทย์ที่มีคุณภาพครบวงจรและค่าใช้จ่ายในบริการทางการแพทย์ที่คุ้มค่านำความพร้อมเหล่านี้บวกกับทรัพยากรด้านการท่องเที่ยวเชื่อมโยงสินค้าที่เกี่ยวข้องกับบริการสุขภาพนะครับแต่ว่าทั้งนี้การที่จะมีการผลักดันธุรกิจบริการของไทยสามารถเติบโตได้อย่างมีศักยภาพไม่เพียงแต่ว่าเอกชนต้องหาทางเพิ่มศักยภาพให้กับตนเองเท่านั้นแต่ว่าภาครัฐจำเป็นต้องสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการทำธุรกิจการค้าและการลงทุนรวมถึงการปรับปรุงกฎหมายกฎเกณฑ์ที่เกี่ยวกับการค้าการลงทุนในธุรกิจใหม่ๆเพื่อเป็นการลดขั้นตอนและอำนวยความสะดวกในการเข้ามาลงทุนจากต่างชาติด้วยนะครับแล้วก็ผลักดันการดำเนินการต่างๆให้เป็นแนวทางในระดับสากลเพื่อตอบสนองกับการค้ายุคใหม่
ชีวิตที่ดีมาจากจุดเริ่มต้นที่ดี for good mornings เอส ซี Asset